และภาพมหากุศลใหญ่มหาปีติสุขก็เกิดขึ้นอีกครั้งในวันเดียวกันนั้นคือวันที่ สิบห้า มกราคมที่ผ่านมาครับ ในโครงการธรรมยาตรากตัญญูบูชามหาปูชนียาจารย์ พระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรพระผู้ปราบมาร อนุสรณ์สถานเจ็ดแห่งปีที่ สิบสอง โดยคณะพุทธบุตรธรรมยาตราจำนวน หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบ รูป ได้ธรรมยาตราอย่างองอาจเพื่อประกาศพระพุทธศาสนา โดยได้ธรรมยาตราจากวัดตะเคียน อำเภอบางกรวย จังหวัดนนทบุรี ก้าวตามรอยมหาปูชนียาจารย์ ไปยังแผ่นดินอนุสรณ์สถานลำดับที่ สี่ บนเส้นทางพระผู้ปราบมาร ณ วัดโบสถ์บน อำเภอบางกรวย จังหวัดนนทบุรี สถานที่เกิดด้วยกายธรรม ตลอดเส้นทางนะครับ ก็มีพุทธศาสนิกชนได้มาร่วมกันต้อนรับ ด้วยการโปรยกลีบเบญจทรัพย์และทรัพย์บานชื่นหลากหลายสีสัน ซึ่งพุทธศาสนิกชนทุกเพศทุกวัยครับ ต่างพร้อมใจกันน้อมถวายการต้อนรับแด่คณะพุทธบุตรธรรมยาตรา เพื่อรองรับทุกย่างก้าวอันเป็นย่างแก้ว โดยพุทธบุตรทุกรูปก็ตั้งใจฝึกตนทนหิวบำเพ็ญตบะนะครับ เดินบำเพ็ญสมณธรรม ข้างนอกเคลื่อนไหว ข้างในหยุดนิ่ง เพื่อจะเป็นบุญใหญ่เชื่อมให้กับญาติโยม ได้มาเสียบปลั๊กที่ใจกับท่าน ผ่านเสียงสาธุการ ผ่านไปถึงมหาปูชนียาจารย์ คือพระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมาร ทุกย่างก้าวจึงเป็นย่างแก้วตามรอยมหาปูชนียาจารย์ มุ่งสืบสารงานพระพุทธศาสนา ประกาศคุณบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ให้เป็นที่ประจักษ์ ณ พุทธสถานแห่งการวางชีวิตเป็นเดิมพัน จนค้นพบสัจธรรมอันเที่ยงแท้ ซึ่งมีความหมายและมีความสำคัญยิ่งต่อมวลมนุษยชาติ และเสียงสาธุการที่ดังขึ้นตลอดเวลาไม่ขาดสาย ถวายเป็นสักการะบูชาแด่พุทธบุตรธรรมยาตรา ท่ามกลางความเลื่อมใสศรัทธา อย่างเต็มเปี่ยมล้นดวงใจ บางท่านได้ลางานเพื่อที่จะมาร่วมต้อนรับคณะพุทธบุตรธรรมยาตรา แม้ว่าแสงแดดจะร้อนแรงสักเพียงใดก็ตามนะครับ แต่ก็ไม่ใช่ปัญหา ด้วยมุ่งหมายที่จะเชิดชูบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ ผู้มีมหากรุณาธิคุณอันยิ่งใหญ่ ที่ท่านได้วางชีวิตเป็นเดิมพันถึงสองครา จึงได้บรรลุวิชาธรรมกาย อันเป็นวิชาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และเป็นพยานในการตรัสรู้ธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า กล่าวได้ว่าพระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมารท่านคือบุคคลสำคัญของโลกและจักรวาล ที่ทุ่มชีวิต จนค้นคว้าและค้นพบวิชาธรรมกายออกมาเปิดเผย และสั่งสอนให้มวลมนุษยชาติได้เข้าสู่เส้นทางสายกลางภายในหรือมัชฌิมาปฏิปทา หนทางที่จะนำไปสู่การหลุดพ้นทุกข์อย่างแท้จริง ณสถานที่เกิดด้วยกายธรรมน้อมนำศิษยานุศิษย์ก้าวสู่ช่วงประวัติศาสตร์ของชีวิตที่สำคัญของเส้นทางพระผู้ปราบมารนะครับ ณ อุโบสถหลังเดิมของวัดโบสถ์บนบางคูเวียง ในคืนวันเพ็ญขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน สิบ ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบ พระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมารได้ตั้งใจบำเพ็ญสมณธรรมอย่างอุกฤษ โดยตั้งสัตยาธิสถานขึ้นว่า แม้เลือดเนื้อจะแห้งเหือดหายไป เหลือแต่หนังเอ็นกระดูกก็ตามที ถ้านั่งลงไปแล้วไม่บรรลุธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเห็น จะไม่ยอมลุกขึ้นจากที่จนตลอดชีวิต จนกระทั่งใจของท่านรวมหยุดเป็นจุดเดียวกัน ทั้งความเห็น จำ คิด รู้ รวมหยุดเป็นจุดเดียวกัน ท่านจึงได้เข้าถึงพระธรรมกาย อันเป็นกายแห่งการตรัสรู้ธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เส้นทางนี้คือเส้นทางของผู้รู้ ผู้เห็น ผู้ชี้หนทางสว่าง ซึ่งนำไปสู่การปราบมาร นำมวลมนุษยชาติให้เข้าใจถึงเป้าหมาย และอุดมการณ์ของการเกิดมาเป็นมนุษย์ที่แท้จริง การที่เราได้ร่วมกันทำ ร่วมกันสถาปนาเส้นทางมหาปูชนียาจารย์ ก็จะเป็นตำนานอันยิ่งใหญ่ต่อไปอีกด้วยครับ
ปลื้มอะค่ะปลื้มมากๆแต่ละปีเห็นพระ พระธรรมยาตราเนื้อนาบุญนะคะแหล่งเนื้อนาบุญหนึ่งพันฝารูปทุกปี ปลื้มมากๆค่ะเดินตามเส้นทางนี้ได้เรียนรู้ประวัติหลวงปู่เส้นทางของหลวงปู่สุดพระ มงคลเทพมณี ค่ะว่า สถานที่เจ็ดเองสถานที่สำคัญของท่านนะคะอยากจะเดินตามตามรอยท่านนะคะ ไปไปทุกชาติมาทุกปีค่ะไม่เคยพลาดเลย ก็ปีนี้ได้ติดตามเยอะฝ่าทุกปีค่ะค่ะก็ปลื้มมากๆได้ชักชวนครอบครัวพ่อแม่ลูกๆมาก็ ก็ปลื้มค่ะยิ่งทำยิ่งปลื้มปลื้มขึ้นทุกปีค่ะ คำของหลวงปู่ค่ะหยุดเป็นตัวสำเร็จก็เอาไปใช้ที่บ้านพอเราเริ่มหยุดเราเริ่มนิ่งตามที่คำของหลวงปู่บอกอะค่ะ อะไรๆก็คือเปลี่ยนแปลงเลยอะค่ะมันเริ่มจากตัวของเราอะชีวิตเราดีขึ้นด้วยกิจการนั้นเราก็ก็ดีขึ้นค่ะเราเชื่อมั่นในบุญนะคะว่าบุญอยู่เบื้องหลังความสำเร็จทุกอย่าง แล้วก็ คือมาด้วยความปลื้มเขาใจนิ่งๆอารมณ์ดีอารมณ์เดียวรับไปปลื้มไปอะค่ะ ขอบคุณหลวงพ่อมากๆที่มีโครงการนี้นะคะทำให้ครอบครัว ที่บ้านดีขึ้นมากลูกๆอะไรใช้เส้นทางคำว่าตัวหยุดนี่แหละค่ะของหลวงปู่อะหยุดเป็นตัวสำเร็จแต่เราต้องเริ่มจากตัวเราเราจะค่อยๆเย็นขึ้น ขึ้นและอะไรก็ดีขึ้นเยอะค่ะ
เอ่อพาลูกๆมารับบุญนะคะในการที่แบบว่าครั้งหนึ่งเราได้มามีโอกาสรับพระธุดงค์แล้วก็มาโปรยดอกไม้ ซึ่งดอกไม้เนี่ยก็คือพาครอบครัวพาลูกๆเป็นคนไปปลูก แล้วก็เป็นคนไปช่วยกันปลิด แล้วก็อยากจะให้แบบลูกๆได้แบบ ซึมซับทุกๆบุญค่ะ แล้วก็ อยากให้ลูกๆ ซึมซับอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าชีวิตเรามันดำเนินด้วยบุญนะคะ ช่วงที่ผ่านมาค่ะ เมื่อตอนต้นโครงการคุณพ่อเขามีโอกาสได้บวช ก็คือได้ได้ไป ช่วยแบบรับบุญกันตั้งแต่ก่อนปีใหม่แล้ว แล้วคือพอมามีโครงการเนี้ยค่ะ ธุดงค์มันแค่ช่วงสั้นๆ ก็อยากจะให้เขาแบบได้โกยบุญกอบโกยบุญตรงนี้ไว้ค่ะ